ชุดครูฝึกที่สองได้รับมอบหมายภารกิจ จากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ทำการฝึกสอนนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกโรงเรียนกวางโจนศึกษา ซึ่งได้รับความไว้วางใจ จากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ให้จัดตั้งเป็นศูนย์ฝึกย่อย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในห้วงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีสถานศึกษานำนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมการฝึก จากพื้นที่จังหวัดชัยภูมิจำนวน แปดร้อยหกสิบสี่ นาย แยกเป็น นักศึกษาวิชาทหารชายจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นาย นักศึกษาวิชาทหารหญิง จำนวน เก้าสิบสาม นาย การเตรียมการชุดครูฝึกที่สองร่วมกับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ซึ่งเป็นตัวแทนสถานศึกษาทั้ง สิบเจ็ด สถานศึกษา จัดให้มีการประชุม เพื่อเตรียมความพร้อม เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชุดครูฝึกที่สอง ได้แจ้งนโยบายและการดำเนินการของศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ที่ประชุมทราบ เพื่อให้ทุกส่วนได้ปฏิบัติ และเตรียมการได้อย่างถูกต้อง เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกำหนด ศูนย์ฝึกโรงเรียนกวางโจนศึกษา มีความพร้อมในด้านสถานที่ และบุคลากร ได้ดำเนินการเตรียมการ ในด้านต่างๆ โดยการประสานงาน และให้การสนับสนุนชุดครูฝึกที่สองเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามระเบียบข้อตกลง ของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกำหนดทุกประการ ในห้วงการฝึกดังกล่าว นักศึกษาวิชาทหาร ทั้งสามชั้นปี จะต้องเข้ารับการฝึกศึกษา ตามหลักสูตร ที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกำหนดโดยประกอบไปด้วย การฝึกวิชาทหารเบื้องต้น วิชาทหารทั่วไป วิชายุทธวิธี วิชาการสงครามพิเศษ และการยิงปืนด้วยกระสุนจริง จนครบ แปดสิบ ชั่วโมง
เรา เรานักศึกษาวิชาทหาร รวมใจ สามัคคีกัน
การปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมาชุดครูฝึกที่สองทำการเคลื่อนย้ายหน่วยเข้าพื้นที่การฝึก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อเดินทางถึงพื้นที่การฝึก ได้เข้าพบ ผู้บังคับการกรมศูนย์ฝึกโรงเรียนกวางโจนศึกษา เพื่อรับนโยบายและประสานการปฏิบัติ รับรายงานตัวนักศึกษาวิชาทหาร จำนวน สิบเจ็ด สถานศึกษาดำเนินการแต่งตั้ง นักเรียนผู้บังคับบัญชา จัดกำลัง หมู่ หมวด กองร้อย ให้กับนักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปี และจัดระเบียบการเข้าที่รวมพล
ยามศึกเรารวมรบพร้อมเพลีชีวัน เคียงกันทุกคนรวมใจ
กระทำพิธีเปิดการฝึก และมอบธงประจำหน่วยให้กับนักศึกษาวิชาทหาร ในพิธีดังกล่าว โดยรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นายชูเดช เร่งไพบูลย์วงศ์ กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธี จัดวิทยากร จากโรงพยาบาลภูเขียว ชี้แจงการป้องกัน และคัดกรองอาการไข้หวัด สองพันเก้า ให้นักศึกษาทราบเพื่อการป้องกัน ปฐมนิเทศนักศึกษาวิชาทหาร ชี้แจงในเรื่อง ระเบียบ วินัย และข้อบังคับ ให้นักศึกษาวิชาทหารทราบ และปฏิบัติ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่ง สอง ทำการฝึกในเรื่องบุคคลท่ามือเปล่า นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สาม ทำการฝึกทบทวนในเรื่องบุคคลท่าอาวุธตามหลักสูตรของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน การปฏิบัติในอนาคต ชุดครูฝึกที่สอง จะดำเนินการฝึกสอนนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกโรงเรียนกวางโจนศึกษา ตามแผนที่กำหนด และปฏิบัติภารกิจ ตามคำสั่งของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเคร่งครัด
แดนไทย
ชุดครูฝึกที่สอง ขอจบการบรรยายสรุป ภารกิจการฝึกสอนนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกโรงเรียนกวางโจนศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไว้เพียงเท่านี้ครับ
เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน เราเรานักศึกษาวิชาทหาร รวมใจ สามัคคีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน รวมกันรักษาดินแดน เราหวงแหนแผ่นดินไทย